เวลาสะสมตอนนี้มีอยู่ สิบห้า วินาทีนะครับได้ลุ้นสะสมเพิ่มในช่วง Super Friends ครับไปที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ครับ
ว่าแต่ว่าลูกบาสลูกนี้ของใครครับ ปล่อยให้กลิ้งไปทั่วโรงเรียน
ไม่ใช่ของหนูค่ะ เจ้าของอยู่นู่น
ลูกบาสของหนูเองค่ะ เอ๊ะ งงกันสิไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ นี่ไง พร้อมแล้ว ตามไปดูกันเลย
อ๋อทำไมถึงชอบเล่นเหรอคะ เพราะว่ามันได้ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ได้เล่นเป็นทีมกับเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็แบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ
ชอบเล่นกีฬาแบบนี้ก็มารับภารกิจจากมีอากันเลยครับ ภารกิจวันนี้จะให้น้องมิลลี่ที่ถนัดบาสมาเป็นแป้นบาสแล้วให้เพื่อนๆช่วยกันชูตบาสให้ลงแป้นสามลูกภายในสิบห้าวินาที โอ้โหได้แล้วครับแม่นมาก เหลือสิบวินาที โอ้โหเร็วจริงๆพิชิตภารกิจได้สำเร็จแบบนี้ก็รับของรางวัลจาก LEGO Friends ไปเลยครับ สนับสนุนทุกความสามารถของน้องๆกับตัวต่อเสริมทักษะ LEGO Friends
Super Friends ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราชูตบาสครับ โดนัทเป็นคนโยนครับแจมเป็นแป้นบาสบอลลงห่วงรับห้าวินาทีพร้อมแล้ว เริ่มครับ ทำได้ครับยอดเยี่ยมได้เวลาสะสมเพิ่มอีกห้าวินาทีครับรวมเป็นยี่สิบวินาที ห้าวินาทีสุดท้ายในช่วง Super Art ครับ Super Art ท้ากับทาย น้องๆต้องทายว่าพี่เติ้ลธนพลจะใช้หลอดและกระดาษสีมาประดิษฐ์เป็นอะไรนะครับระหว่างหนึ่งลูกข่างหลากสีหรือสองสร้อยแฟนซีครับลูกข่างหลากสีหรือสร้อยแฟนซีครับโกครับโกคิดว่าทำอะไรครับ
สร้อยแฟนซีครับ
ถ้าเป็นโกจะทำยังไงครับสร้อยแฟนซี
เอาหลอดมาต่อกันแล้วก็
ครับ
เอา เอากระดาษมันม้วน
ครับพวกเราเห็นด้วยกับโกไหม เห็นด้วยไหมเห็นด้วยนะครับกองเชียร์ครับเห็นด้วยกับโกไหมครับ พวกเราทายว่า พี่เติ้ลครับสร้อยแฟนซีจริงหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับพี่เติ้ลอีกเช่นเคยนะครับในช่วงซูเปอร์อาร์ตนะครับและที่เมื่อกี้พี่ซุปถามไปนะครับว่าพี่เติ้ลจะเอากระดาษสีกับหลอดมาทำอะไรนะครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าคือการนำหลอดเนี่ยมาดัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปทำสีนะครับและเมื่อทำสีออกมาเราก็จะได้หลอดที่เป็นสีทองออกมาเป็นแบบนี้นำหลอดมาทาบกับกระดาษแล้วใช้ดินสอนะครับวาดตามกระดาษสีนี้ไป ต่อไปคือการตัดกระดาษนำหลอดมาติดกับกระดาษสี และหลังจากที่พี่เติ้ลติดกาวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เอาได้กับหลอดเนี่ยมาใส่ไว้ด้วยกันก็คือการร้อยเข้าไปในนี้นะครับและเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ สร้อยแฟนซีสวยๆแบบนี้ออกมานะครับน้องๆอาจจะดัดแปลงทำให้หลอดเป็นรูปอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นเป็นรูปดาวเป็นรูปหัวใจหรือเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับเราก็จะได้สร้อยสวยๆออกมาเป็นแบบนี้ครับน้องๆก็จะใส่โชว์ออกไปหรือจะให้เป็นของขวัญกับเพื่อนก็ได้นะครับ ใครทำผลงานเสร็จแล้วเนี่ยก็มาโพสต์โชว์กันที่ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้พี่เติ้ลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
สร้อยแฟนซีถูกต้องครับ และเวลาสะสมเพิ่มอีกห้าวินาทีครับรวมเป็นยี่สิบห้าวินาทีเยอะมากๆครับยี่สิบห้าวินาทีนี้เราจะนำไปใช้เล่นเกมในช่วงสุดท้ายนะครับถ้าว่าทำได้พี่ซุปมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และหนังสือเรียนมอบให้กับโรงเรียนของพวกเรากับโจทย์เกมปาเป้าครับ ยี่สิบห้าวินาทีสี่เป้าหมายนะครับระวังเส้นแดงนะลูกนะพร้อมแล้ว เริ่มครับ เป้าสองครับ เป้าสามเป้าสาม สี่ครับเป้าสุดท้าย เป้าสุดท้ายครับ เป้าสุดท้าย นิดเดียว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย อีกทีนึงโอ้โห เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันครับสำเร็จครับสำเร็จครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย โฟโมสคู คนอคับโจ๊ก เคนล็อกส์โคโค่บอล น้ำดื่มช้าง ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้นินจาโกดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันนะครับ ค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจ เท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับ ทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพื่อลุ้นของที่ระลึกจาก Faber Castell Lego Friends แล้วก็เสื้อยืดจากซูเปอร์จิ๋วครับ สัปดาห์นี้คนเก่งผู้โชคดีได้แก่ ยินดีด้วยครับ พบกับซูเปอร์จิ๋วและชีวิตเพื่อนได้ใหม่ในวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ